เชิญชวนให้พวกเราเองเนี่ยร่วมกัน สมัครก้าวท้าใจ season 4นะฮะครับซึ่งก็ เป็นการร่วมกันออกกำลังกายนะฮะเพื่อสุขภาพของพวกเรานะครับการออกกำลังกายเนี่ยทำให้ กล้ามเนื้อของเราเองเนี่ยมีความแข็งแรง เรื่องของหัวใจหลอดเลือดก็มีความ สูบฉีดที่ดีนะครับ ก็มีผลดีต่อสุขภาพของพวกเราเองนะฮะก็หวังว่า เชิญชวนให้พวกเราเองเนี่ย ร่วมกันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมออกกำลังกาย ในโครงการก้าวท้าใจ season 4 วิถีถัดไป พิชิต100 วัน100 แต้มสุขภาพ เราจะก้าวไปพร้อมกัน เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง สามารถต่อสู้กับทุกโรคที่จะเกิดขึ้นกับเราได้ พวกเราเขตสุขภาพที่ 1 สู้
มาเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่าให้มีคุณค่าความหมาย มาร่วมใจกันทั้งหญิงและชายออกกำลังกายในกันนะ ทำสิ่งดีๆให้ตัวเราเองและเพื่อคนที่เรารัก ออกแรงเข้าไปไม่ว่าเบาหรือหนักเพื่อสุขภาพที่ดีเราต้องไว้ ก้าวผ่านคืนเลวร้ายเป็นก้าวที่สมบูรณ์กว่า ออกจากความคุ้นชินกับสิ่งที่มันคุ้นกายทำลายทุกอุปสรรคขัดขวาง ก้าวท้าใจถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้ขยับไปด้วยกันให้มันสุขมันก็ลองดูไม่ว่าใครจะเด็กผู้ใหญ่จะอยู่ที่ไหนออกมาให้รู้พิสูจน์ว่าพลังใจเราเต็มอยู่ออกมามาก้าวท้าใจ มาเปลี่ยนตัวเองให้ดีกว่าให้มีคุณค่าความหมาย มาร่วมใจกันทั้งหญิงและชายออกกำลังกายในกันนะ ทำสิ่งดีๆให้ตัวเราเองและเพื่อคนที่เรารัก ออกแรงเข้าไปไม่ว่าเบาหรือหนักเพื่อสุขภาพที่ดีเราต้องไว้ ก้าวผ่านคืนเลวร้ายเป็นก้าว ที่สมบูรณ์กว่า ออกจากความคุ้นชินกับสิ่งที่มันคุ้นกายทำลายทุกอุปสรรคขัดขวาง ไม่รู้ขยับไปด้วยกันให้มันสุดมันก็ลองดูไม่ว่าใครจะเด็กผู้ใหญ่จะอยู่ที่ไหนออกมาให้รู้พิสูจน์ว่าพลังใจเราเต็มอยู่ออกมา ก้าวท้าใจถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้ขยับไปด้วยกันให้มันสุดมันก็ลองดูไม่ว่าใครจะเด็กผู้ใหญ่จะอยู่ที่ไหนออกมาให้รู้พิสูจน์ว่าพลังใจเราเต็มอยู่ออกมาก้าวท้าใจ